ค่ำคืนวันที่ สิบห้า มหาสงกรานต์แบบนี้ครับเหลาร้อยหลามีทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาฝากกันสองคู่นะครับนัดที่แล้วเจอกันมานะครับทีมใหญ่ได้เปรียบมาทั้งนั้นนะครับนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของอีกฝั่งหนึ่งครับคู่แรกเริ่มกันที่ตีสองตรงนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนัดแรกปารีสจัดมา สามหนึ่ง นะครับคู่สองดอร์ทมุนด์ครับเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนาครับนัดแรกบาร์ซ่ามีถึงสี่เม็ดนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะครับโอ้ถือว่าไกลทีเดียวดอร์ทมุนด์ถ้าจะเข้ารอบยิงห้าเม็ดนะครับโอ้เรียกกันว่าเยอะเลยนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสองคู่นี้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับไปดูคู่แรกกันก่อนเลยครับ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับคู่นี้นัดแรกปารีสเปิดบ้านชนะได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งเพิ่งเจอกันนัดแรกเลยครับแอสตันวิลล่าก็เพิ่งจะมาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้เลยครับแล้วก็ทำผลงานในรอบลีกได้ดีนะครับมารอบนี้เนี่ยเจอของแข็งเลยทีเดียวนะครับเจออย่างปารีสขาขึ้นด้วยอีกต่างหากนะครับผลงานของแอสตันวิลล่าครับหลังจากที่เตะพรีเมียร์ลีกมาล่าสุดนะครับบุกไปเยือนซาเธมป์ตันชนะได้ สามศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเล่นในบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับเกมในบ้านก็ถือว่าดูดีนะครับสามนัดหลังชนะรวดยิงเกินสองเม็ดทุกนัดนะครับชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยชนะคลับบรูชในบ้าน สามศูนย์ นะครับ แล้วก็ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยก็ชนะคาร์ดิฟสองประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับผลงานของแอสตันวิลล่าสิบนัดหลังแพ้แค่นัดเดียวก็แพ้ให้กับปารีสเนี่ยแหละครับที่เหลือชนะถึงเก้านัดนะครับผลงานแฮนดิแคปสิบนัดกินถึงแปดครับแพ้ไปสองสกอร์สูงแปดนะครับสกอร์ต่ำไปสองคู่นี้สกอร์สูงน่าลุ้นครับแอสตันวิลล่าไม่มีอะไรจะเสียเปิดเกมแน่นอนนะครับ ทางฝั่งของปารีสครับไม่มีบอลลีกมาคั่นนะครับพักเต็มสัปดาห์มาแบบเต็มๆนะครับ นัดล่าสุดก็เจอกับแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ไม่ได้มีบอลลีกมาเป็นตัว ดูดพละกำลังแต่อย่างใดนะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนนะครับไปเยือนทางด้านของดันเคอร์นะครับใน บอลถ้วยในประเทศของตัวเองนะครับปารีสก็เอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อสองนะครับในลีกเนี่ยไปเยือนแซงเอเตียนนะครับชนะได้ถึงหกประตูต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมรุกยังดุดันเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงเล่นบอลชิ่งบอลเท้าสู่เท้าด้วยกันดีนะครับ box to box เล่นดีมากนะครับสำหรับปารีสสิบนัดหลังชนะไปเก้าแพ้แค่หนึ่งสถิติเหมือนกันเลยนะครับแฮนดิแคปสิบนัดกินเจ็ดครับแพ้สามสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำไปสามนะครับนัดนี้ไม่รู้ว่าทางฝั่งของปารีสจะอุดหรือไม่นะครับที่เหลือตัวผู้เล่นเนี่ยจัดกันมาค่ำคืนนี้ทางฝั่งของแอสตันวิลล่าจัดตัวจริงลงกันครบนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ย ได้ทางด้านของโอลิวักกินมานะครับแล้วก็ได้ทางฝั่งของมาคัสแรดฟอร์ดมาเป็นเกมรุกครับรวมถึงทางด้านของแม็กกินด้วยนะครับอยู่ทางฝั่งขวาโรเจอร์เป็น playmaker อยู่ตรงกลางครับเกมในกลางรับเนี่ยมียูริทิลมังนะครับรวมถึงทางด้านของโอนาน่า เกมรับคู่กลางเป็นทางด้านของตอเรสยืนคู่กับคนซานะครับ ทางด้านซ้ายเป็น ดีนนะครับทางด้านขวาแมตตี้แคสครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์ติเนสเหมือนเดิมทางฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงครับยังใช้ตัวเดิมนะครับพักมาแบบเต็มเต็มเต็มสัปดาห์เลยนะครับนำโดยทางด้านของเดมเบเล่นะครับควิชาควาลัสเคเลียนะครับวันนี้อาจจะ drop เป็นสำรองนะครับแล้วก็ทางด้านของเนเวสวิตินยาฟาเบียงลุยส์นะครับยังยืนกันครบอยู่คุมในแดนกลางนะครับเกมรับมีทางด้านของปาโชมาตินยอสกลับมาแล้วนะครับฮาคิมี่แบ็คขวาแล้วก็ทางด้านของเมนเดสอยู่แบ็คซ้ายนะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งของแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนยังปวดหัวอยู่นะครับรอเช็คความฟิตของลีออนไบเล่กาเซียนะครับแล้วก็ทางด้านของมาเล่นนะครับก็ถือว่าวันนี้เนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาทางฝั่งของปารีสเนี่ยเหลื่อมกว่าเล็กน้อยนะครับกำแพงอยู่ที่เกือบครึ่งเมตรทีเดียวปอปอไหลลงมาจากครึ่งเมตรนะครับสำหรับกำแพงนี้ของปารีสมีตุนอยู่ถึงสามเมตรแต่ก็ระยะห่างเนี่ยอยู่ที่สองประตูนะครับนัดแรกปารีสชนะมา สามหนึ่ง วันนี้ทางฝั่งของปารีสเนี่ยถ้าเสมอเข้ารอบแพ้ หนึ่งศูนย์ ก็ยังเข้ารอบนะครับแต่แอสตันวิลล่าบุกแน่นอนนะครับวันนี้เล่นในบ้านไม่มีอะไรจะเสียครับสองเมตรต้องใส่เต็มข้อรอเต็มแข้งนะครับสกอร์สูงก็น่าจะมีครับเกมสวนกลับของปารีสเป็นเกมรุกเกมเร็วอยู่แล้วนะครับความแม่นยำในการเปิดบอลของแดนกลางของปารีสก็ยังถือว่ามีประสิทธิภาพอยู่แอสตันวิลล่าวันนี้ถ้าต่อกันดีๆเนี่ยมีลุ้นที่จะพลิกเข้ารอบได้อยู่นะครับความหวังก็ยังมีบอลลูกกลมๆออกทางไหนก็ได้แต่วันนี้เนี่ยเหลายังมองที่สิงห์พยองแอสตันวิลล่าในบ้านน่าจะเด็ดดวงนะครับจัดกันไปกับแอสตันวิลล่าในคู่แรกครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับเจอกับทางด้านของบาร์เซโลนานัดแรกเล่นกันมาบาร์ซ่าจัดถึงสี่เม็ดในบ้านของบาร์ซ่านะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเรียกกันว่าสู้ไม่ได้เลยครับบาร์ซ่าเกมรุกดุดันเหลือเกินแต่เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเจอกันมาเนี่ยสี่นัดนะครับดอร์ทมุนด์ยังไม่ชนะบาร์ซ่าครับบาร์ซ่าชนะไปสามนัดเสมอกันหนึ่งนัดที่บาร์ซ่าชนะเนี่ยชนะ ยิงเกินสองลูกทั้งนั้นนะครับ สี่ศูนย์ สามสอง สามหนึ่ง ผลงานสี่นัดหลังเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของบาร์ซ่าทำแฮนดิแคปได้ดีกว่าด้วยนะครับ ผลงานของดอร์ทมุนด์กันก่อนนะครับยังไม่ดีเท่าที่ควรกลับไปเล่นบอลลีกก็ทำได้แค่เสมอกับบาเยิร์นนะครับถึงแม้ว่านำก่อนด้วยนะครับสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปเยือนไฟบวกชนะได้ สี่หนึ่ง ชนะไมสามหนึ่ง นะครับผลงานดีมาแล้วก็มาสะดุดอีกแล้วนะครับสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์เจอทีมใหญ่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับผลงานสิบนัดหลังชนะห้าเสมอสองแพ้สามแฮนดิแคปสิบนัดเปิดมาทำเงินหกแพ้ไปสี่นะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำไปสี่นัดหน้าดอร์ทมุนด์เจอกับมุนเช่นกันบักนะครับก็ถือว่าเป็นงานไม่ยากครับสำหรับทางด้านของบาร์ซ่าถ้านัดนี้เอาตัวรอดได้ครับแล้วก็กลับไปเล่นบอลลีกเนี่ยมีลุ้นที่จะได้แชมป์ลาลิก้าด้วยนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเลกาเนสนะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับเรอัลเบติสนะครับในลาลิก้าในหนึ่งประตูต่อหนึ่งในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยบาร์ซ่าผ่านเบนฟิก้ามานะครับนัดแรกไปเยือนชนะ หนึ่งศูนย์ นัดหลังกลับไปเล่นในบ้านเนี่ยชนะ สามหนึ่ง แต่นัดนี้เป็นเกมเยือนนะครับแล้วก็มีตุนถึงสี่ประตูเลยนะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนาผลงานสิบนัดหลัง ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะไปเก้าเสมอหนึ่งแฮนดิแคปเปิดสิบนัดทำกันถึงแปดครับแพ้ไปสองช่วงนี้บาซ่าหน้าตามนะครับสกอร์สูงหกสกอร์ต่ำไปสี่นะครับบาซ่านัดหน้าเนี่ยเจอกับเซลตาบิโก้หลังจากนั้นก็ต้องเปิดบ้านรับมายอร์กาไม่ได้เป็นงานยากแต่อย่างใดนะครับเล่นบอลถ้วยนี่ก็กลับไปเล่นกับเรอัลมาดริดเลยครับแล้วก็ไปเยือนบายาโดลิดนะครับก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะ เข้าป้ายในลาลิก้าฤดูกาลนี้นะครับสำหรับทางด้านของบาร์เซโลนา มาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับดอร์ทมุนด์วันนี้จัดตัวผู้เล่นมาเนี่ยก็ยังใช้ชุดเดิมนะครับที่เจอกับบาร์ซ่าในนัดนั้นแต่ปรับมาเล่นในรูปแบบของ สี่ ห้า หนึ่ง เน้นกลางมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะไล่บอลนะครับเกมรุกมีทางด้านของ กุยลาซี่นะครับแล้วก็ในแดนกลางเนี่ยจูเลียตบันนะครับโอเซนรวมถึงปาสคาลกอฟกลับมาแล้วนะครับอเดยิมี่ทางด้านฝั่งขวาก็มีความเร็วอยู่บ้างนะครับแล้วก็สเวนสันอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายนะครับเกมรับสี่ตัวยืนกันครบครับโดยที่มีทางด้านของเอมเรชานนะครับกลับไปยืนเซนเตอร์ทางฝั่งของบาซ่านะครับวันนี้อาจจะใช้ตัวเดิมนะครับแล้วก็อาจจะพักตัวหลักไปเยอะพอสมควร มีตุนถึงสี่เมตรครับวันนี้น่าจะใช้ทางด้านของสำรองนะครับตัวผู้เล่นดาวรุ่งลงสนามรายชื่อที่ขึ้นมาเนี่ยยังเป็นชุดเดิมอยู่นะครับไม่ว่าเป็นเลวานอฟสกี้โลเปสยามาลลาฟินยานะครับเปดี้จับคู่กับเดยองนะครับในแดนกลาง ในรูปแบบของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งบาซ่าเนี่ยทางด้านของบานทางด้านของเบอร์นาวนะครับคาซาโดเตอร์สเตเจนนะครับแล้วก็เบลเด้ที่เจ็บไปดอร์ทมุนด์ตัวเจ็บก็มีมาเน่สลอสเตอร์เบกนะครับชาบิเซอร์ที่เจ็บไปเนี่ยก็ถือว่า มีความสำคัญพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของซาบิเซอร์ ทำให้ดอร์ทมุนด์แกว่งนะครับพอเจ็บไปนะครับ กำแพงคู่นี้เป็นฝั่งของบาซ่านะครับเปิดกำแพงใส่ที่ครึ่งเมตรวัดใจกันเลยนะครับแต่ผลงานเนี่ยบาซ่าดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับมีถึงสี่เม็ดในนัดแรกนัดนี้เนี่ยถึงจะแพ้นะครับแพ้ให้ไม่เกินสามลูกก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับสำหรับบาร์เซโลนาสำรองลงเพียบแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับดอร์ทมุนด์ละกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดนี้ขอไปกับเจ้าบ้านทั้งหมดละกันนะครับแล้วก็ทางฝั่งของทีมเยือนเนี่ยน่าจะประคองแล้วนะครับมีทางด้านของปารีสเท่านั้นนะครับที่มีลุ้นนะครับแพ้ไม่เกินหนึ่งเม็ดหรือเสมอก็ยังเข้ารอบนะครับอาจจะ ลุ้นเหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับแอสตันวิลล่านะครับไปกับแอสตันวิลล่ากับดอร์ทมุนด์ละกันนะครับใน วันนี้นะครับสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับพรุ่งนี้เนี่ยมีกันอีกเพียบเลยนะครับสงกรานต์กันแบบนี้นะครับวันมหาสงกรานต์พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะขับรถขับลากลับบงกลับ มาทำงานกันนะครับก็เดินทางกันปลอดภัยเลยครับ เอฟ ซี เหล่าทุกท่านนะครับสองคู่นี้แล้วก็ทางด้านของจันเด็ดจันชุดเนี่ยเดี๋ยวเราจัดให้เป็นค่าน้ำมันหรือค่าเดินทางละกันนะครับ พี่ท่านไหนอยากได้ค่าน้ำมันค่าเดินทางเนี่ยทักกันได้นะครับที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ จันเด็ดจันชุดเรารออยู่เดี๋ยวจัดให้นะครับสงกรานต์นี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับเดินทางปลอดภัยละกันนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ